สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง Yai ต้อยหายพระศีรษะไปอีกแล้วค่ะ <laughs> พี่น้องจ้าอากาศร้อนหลายจักสิเฮ็ดหยังกินมื้อนี้กะคิดพ้ออันนี้ล่ะค่ะคุณขานะเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือความแซ่บค่ะพี่น้องจ้าตำมาม่ากับแตง พิเศษพิเศษพี่น้องปลาแดก Yai ต้อยเป็นแล้วนะคะเนี่ย Yai ต้อยหั่นเป็นหน่อยเป็นอันตอนน้อยๆจังซี่พี่น้องจ้าเป็นล่ะได้กินล่ะ <laughs> แต่ว่าเฮ็ดบ่หลายเฮ็ดบ่หลายจ้าเฮ็ดพอได้กิน มาเด้อ กับทูน่าผักสด แก้มพี่น้อง น้องสิกินให้เบิ่ง เคี่ยวเลยหมดเพราะว่า Yai ต้อยหั่นเป็นตอนน้อยๆ <coughs> เป็นเร็ว ทำใจ บ่คาว ปลาทะเลเนาะ แซ่บคือเอ็นชวีนี่ล่ะ <laughs> ปลาทะเลตัวน้อยๆน่ะ รู้สึกว่าจะเฮ็ดประมาณ4 เดือน เป็นเสยพี่น้อง Yai ต้อยกระดมมึงดูเด้ กินออก <coughs> รสชาติได้จัดเลย บ่รอซ่าค่ะ <laughs> ขาดมาโดน มา กินบ่ได้เอิ้นเลยมาเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้42 43องศาอยู่นี่ ก้างกระหยำเลยเด้อก้างบ่แข็ง หอมมัน คือเอ็นโชวีน สีบ่จัดจ้านแต่ว่าเผ็ดอยู่ พริกแขก มาม่าห่อหนึ่ง แตงสองหน่วยหน่อยๆบ่หลาย นั่นนิดนี่หน่อยหลายคือเก่า ได้อยู่ <coughs> เป็นหูอื้อๆอยู่พี่น้อง เนื้อมันจะแข็งๆคือเอ็นโชวีน่ะ แซ่บ คันแม่นเอาทอดคือแซ่บอยู่ สลัดก็บ่ค่อยมีช่วง อากาศร้อนแฮง แซ่บต่างแดนพี่น้องเอ้ย ปลาหมดไป แซ่บคัก ยำได้หมด ก้างทูน่า ขอโทษขออภัยพี่น้อง เป็นทูน่าสเต็ก ทูน่า กินกับ เวลาไวๆไปอีกแล้วนะคะ แซ่บ ปลาร้าแซ่บคักพี่น้อง แนวใดบ่เคยคิดว่าสิได้เฮ็ดก็ได้เฮ็ด <laughs> อยู่บ้านเฮามีแต่อีแม่เฮ็ดปลาร้า Yai ต้อยบ่เคยเฮ็ดเด้อพี่น้องเอ้ย มาอยู่ต่างแดนก็ได้เฮ็ด แซ่บๆ <coughs> คำนี้ก็สิลาไปซะก่อน ขอบคุณสู่ผู้สู่คนเด้อ มาเบิ่ง Yai ต้อยพี่น้องจ๋า มื้อละคลิป สองมื้อต่อคลิปก็ว่าไป บ่ทันสร้างรายได้ได้ Yai ต้อย <coughs> เฮ็ดไปเรื่อยๆ